ชอบลุคที่สองมากที่สุดครับ
ชอบลุคที่สองครับ
ชอบลุคที่สองมากที่สุดนะครับ เพราะว่าแบบ รู้สึกว่าแบบมีสีสันนิดนึงแบบไม่จืดจนเกินไป แต่ก็ไม่ดูแบบเยอะจนเกินไป
มันไม่เข้มเกินไปไม่เยอะเกินไป แล้วก็ดูไม่ไม่เรียวเกินไปขนาดนั้น
ยังเหลือความมีเสน่ห์ของใบหน้าเขาให้เราได้เห็นอยู่ครับ
ส่วนตัวแล้วผมชอบลุคที่หนึ่งมากที่สุด แต่ไม่ได้แปลว่าสอง สาม สี่ไม่สวยนะ
ลุคที่หนึ่งครับเพราะว่าเป็นลุคที่ ดูใสๆแล้วก็ แต่งหน้าไม่จัด
เราชอบที่จะเห็นตัวตนแท้ๆของผู้หญิงมากกว่าว่าในเดทแรกเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนเป็นยังไง
เดทแรกใครจ่ายครับ ถ้าเดทแรกคง ก็ถ้าเป็นผมเองผมคงจ่ายให้ก่อนแหละ แล้วก็ก็รอดูว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงเขา offer แบบจะแชร์กันหรืออะไรเงี้ยก็เออผมก็ทำให้รู้สึกว่าแฟร์ดี
เดทแรกไงแบบผู้ชายก็ต้องจ่ายมั้ง
ไม่กินข้าวไม่ดูหนังไม่เดินห้างเดทแรกก็อยู่บ้านดีกว่าพูดเล่นพูดเล่น
เดทแรกเหรอครับถ้าไม่ไปกินข้าวก็อาจจะพาไปเล่นกีฬาครับ ก็เพราะว่าแฟนคนปัจจุบันที่ที่ที่คบอยู่ตอนนี้ก็เดทแรกเราก็ไปต่อยมวยกันครับ
ก็ ไม่ต้องเจอกันก็ได้ครับ เดทออนไลน์ฮะ พิมพ์คุยกันง่ายดี
เดทแรกสำหรับผมผมอยากแบบรู้จักตัวตนของเขาไงก็อยากให้แบบโชว์ว่าเขาเป็นคนอะไรยังไงทำนองนี้แบบอาจจะมีแอ๊บบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็แบบอยากดูถึงความเป็นตัวของตัวเองของเขามากกว่าครับ
อยากให้เป็นตัวของตัวเองครับเพราะว่าการที่เราพยายามทำอย่างอื่นหรือหรือหรือแกล้งทำเป็นเป็นอย่างอื่นบางบางทีเราดูออก
สิ่งที่น่ารักที่สุดใช่ไหมครับที่เคยทำให้ผู้หญิงก็คือผมอะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่เหมือน เราจำมาจากในหนังคือผมได้ไอเดียมาจาก Love Actually ที่เขาเขียนง้อง้อง้อผู้หญิงคนนั้นในหนังที่แบบฟลิปกระดาษแล้วเขียน
ถ้าจะเซอร์ไพรส์หรอเซอร์ไพรส์คือการที่มีแฟนคนหนึ่งเล่นละครเวทีแล้วเราซื้อ ดอกกุหลาบแบบ เกือบร้อยดอกอะเสลอมากอะแต่ก็ซื้อไปให้เขาเพราะรู้สึกว่าเขาคงอยากได้อะ
ผู้หญิงที่สวยนะครับก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีความคิดที่ดีแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ มีสไตล์ครับ
ผู้หญิงที่ยิ้มน่ารักครับยิ้มน่ารักมีเสน่ห์แล้วก็ สายตาแบบหวาน เรามองแล้วแบบเราอยากจะแบบอยากรู้จัก
รูปร่างหน้าตามันก็ส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าความสวยจริงๆผมว่ามันมันอยู่ที่ที่ character ของคนเขากล้าที่จะเป็นตัวเองเออมันสวยในความในความเป็นเขาอะ
คือสวยอยากให้สวยที่แบบ การ take care การดูแลเอาใจใส่เรามากกว่าแบบการที่เขาเป็นตัวของตัวเองการที่เขาแคร์คนอื่นจะทำให้แบบ เราอยากอยู่กับเขาด้วยทำนองเนี้ย
ไม่ใช่เรื่องของ การแต่งหน้าทาปากแต่งตัวโป๊หรืออะไรแบบนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องของการที่เป็นตัวเอง แต่การที่เป็นตัวเองในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทุกคนเป็นตัวเองแล้วสวยหมดในสายตาผมนะ มันต้องเป็นตัวเองจริงๆและเป็นมาจากข้างในอ่ะ มันเหมือนคนสวยจากข้างในจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการคิดการพูดหรือการวางอะไรต่างๆนานาการวางตัวพวกนี้ มันสามารถส่งผ่านมาได้ผ่านคำพูดที่เราคุยกัน